สวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ปั่นจักรยาน มาสถานีรถไฟนะคะ ของให้นายเนาะ ผ่านสวนก็เลยถ่ายเอาวิวหน่อยนะคะ ทุกท่าน ถ่ายเอาต้นไม้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ไม่มีเวลาออกมาถ่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราก็กลัวยุงนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ บางคนก็เดินเข้าไปกลับมานะคะ เพื่อนๆชาวต่างชาติเขาก็มาเล่นกันนะคะ นั่นนะคะ สวนร่มรื่นนะคะ แต่เราไม่มีเพื่อนเนาะ เราก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะปั่นจักรยานไปตามทางนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ย ทางสวยไหม เดี๋ยวเราก็จะปั่นจักรยานไปนะ ได้ยินเสียงหอบของย่าไหมคะ แรกๆเราก็ปั่นอย่างเร็วนะคะ เพื่อจะกลับบ้านไปทำงานเนาะ แต่คิดอีกที โอ้ย ผ่านมาแล้วนะ ก็ถ่ายเอาคลิปหน่อยนะ ไม่มีคลิปลงเนาะ นี่นะคะ ร่มรื่นมากเลยนะทุกท่านนะคะ สวนสาธารณะนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แต่เราไม่มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ไม่มีโอกาสมานั่ง เพราะว่าเราทำงานแล้วเราก็ไม่มีเพื่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งมาก็ไม่คุ้มนะคะ ยุงกัดนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะปั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะหยุดเอาถ่ายเอานะคะทุกท่าน มีแต่เวลาปั่นจักรยานนะคะ และสุดท้ายเราก็ปั่นจักรยานมาถึงบ้านนะคะ นี่นะคะ ที่เดิมเลยนะคะ เอ้ย เราก็ปั่นๆมา โอ้ ปั่นเตลิดเตเลยมาเลยนะคะ ทุกท่าน ว่าจะถ่ายคลิปให้ดูก็ไม่ได้ถ่าย ถ่ายได้นิดเดียว เอาขอต่อคลิปที่หน้าบ้านตัวเองดีกว่าเนาะ ดูนะคะ นะคะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจย่าอบด้วยเด้อ เอาคลิปหน้าบ้านตัวเองนะคะ เนาะ นิดหน่อยๆก็ยังดีนะ นี่ก็บริเวณบ้านนะคะ ถ่ายให้ดูไม่เดินนะคะ เวียนหัวนะคะ นี่นะคะ จะเดินเข้าบ้านเราแล้วนะคะ ทุกท่านเอ้ย ดูดอกไม้ข้างทางนี่ก็ได้เนาะ กำลังใจให้ย่าอบด้วยนะคะ ดูดอกไม้ ถ้าเราเดินเราก็เวียนหัวนะคะ เอานิ่งๆดีกว่าเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกท่าน เป็นกำลังใจย่าอบด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ